Ship.
เยี่ยมมากน็อต314
Sheep.
เรดาร์315
Shop.
316ออร่าค่ะ
Chef.
เสียงเคอค่ะเอาใหม่เคอเลอ
Crab.
เยี่ยมมาก Google 317
Cream.
ฮะอีกรอบหนึ่ง
Cream.
คลิปโอเคต่อมาข้าวหอม318
Pop.
ไปต่อคราวนี้324น้องอันดา OE นะสระอะไรคะ หกมะปาง มะปาง330
Pot.
เยี่ยมมาก อันนี้พี่เลือกข้อยากๆนะเรื่องง่ายๆไม่เลยไม่ได้ถาม331 331ครับน้องการ331ครับ
Top.
หาอีกรอบหนึ่ง
Top.
โอเค น้องน็อต332ครับ
Lip.
หืม IE นะ
Light.
โอเค เรดาร์333เรดาร์ครับ333
Look.
โอเคเยี่ยม335ออร่าค่ะ
Crab.
No no AR สระอะไรดูที่โจทย์สิ AR สระอะไร AR สระอะไรคะ
Shark.
เออชาบถูกต้อง Google เดี๋ยวขอหาก่อนโอนง่ายเกินไม่เอาเปลี่ยน Google 343
Shoe.
เยี่ยมมากข้าวหอม345 345ว่าไงจ๊ะ
With.
ฮะ No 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 I E นะ หนูน้อย I E I E สระ
White.
เออ white ถูกต้